ดิวอริสราสะดวกแบบนี้เปิดสาเหตุไปซื้อนมที่สิงคโปร์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ป้ายแดงดิวอริสราหลังเจอหน้าลูกชายน้องไซลัสมาได้เกือบเกือบจะหนึ่งสัปดาห์แล้วหลายคนได้ยนชมหน้าของหนุ่มน้อยกันไปแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าออร่าความหล่อมาแล้วจมูกพุ่งโด่งชัดมากๆขวัญใจป้าป้าคนใหม่ของวงการบันเทิง และหลังเจอหน้าลูกของแม่ดิวนั้นแม่มีความเป็นกังวลเรื่องน้ำนมเป็นอย่างมากเพราะน้ำนมแม่ยังไม่มาและอยากให้ลูกน้อยได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุดแม่ดิวจึงตัดสินใจให้น้องสาวคนสนิทบินตรงไปสิงคโปร์ทันทีแบบเช้าไปเย็นกลับเพื่อไปซื้อนมออร์แกนิกแบบที่ต้องการ เพราะจากข้อมูลที่แม่ดิวได้รับมานั้นนมยี่ห้อมีที่สิงคโปร์เท่านั้นและเป็นการผลิตล็อตสุดท้ายแล้วซึ่งได้ทำเอาชาวโซเชียลฮือฮาหลังจากที่คุณแม่ป้ายแดงดิวอริสราลงทุนออกค่าเครื่องบินชั้น Business Class ให้น้องสาวแตงโมเพื่อไปซื้อนมผงแบบกระป๋องมาให้น้องไซลาส ซึ่งคุณแม่ก็มีเหตุผลเพราะกลัวผลิตน้ำนมไม่ทันอีกทั้งนมที่ให้ไปซื้อก็เป็นน้ำออร์แกนิกที่ไม่มีสารเคมีใดๆอย่างไรก็ตามมีชาวโซเชียลรายหนึ่งเข้ามาเขียนข้อความแซะใน YouTube ของแตงโมว่านมก็ต้องบินมาซื้อสิงคโปร์เนื้อความเวอร์นี้ ซึ่งแตงโมก็เข้ามาตอบว่าไม่เวอร์ค่ะสะดวกค่ะพร้อมอีโมจิรูปยิ้มขณะที่ดิวอริสราก็มีการแคปข้อความที่แตงโมตอบกลับชาวโซเชียลรายดังกล่าวมาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก พร้อมเขียนแคปชั่นว่าก็สะดวกแบบนี้ตอบแทนเหมือนรู้ใจ ด้านชาวโซเชียลคนอื่นๆก็เข้ามาพูดในฐานะที่เป็นแม่คนเหมือนกันว่าถ้ามีเงินก็จะทำแบบดิวเหมือนกันแม้ทุกวันนี้จะมีเงินไม่มากแต่ก็ยังสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกเลยอะไรที่ดีสำหรับลูกไม่มีคำว่าแพงดีของแต่ละคนก็เอาเท่าที่จ่ายไหวแต่ไม่เข้าใจความคิดของคนที่เดือดร้อนแทนคนอื่นทั้งที่ไม่ใช่เงินของตัวเอง